ดีวันที่ 24 มีนาคมครับ ปี 64 ครับ มาเลาะหามิมหาเผิ่งก็นะครับ เห็นเผิ่งหลวงสองหังครับเมื่อกี้นี่ สูงนะครับ อยู่ต้นบากกับต้นม่วงปลานะครับ หังใหญ่ครับ หัวหนามใหญ่หัวหนามน่าจะ10 บวกครับ แต่ว่า สูงเกินกำลังที่ กับผมจะสามารถเอาลงมาได้นะครับ คือเสียงหลายผมก็ไม่อยากขึ้นนะครับ ต้นนึง น่าจะได้ใส่ถอยนะครับ แล้วก็ ต้นหนึงอยู่ก็บากนี้เครือใหม่ขึ้นก็ขึ้นว่ายากปานใดครับ แล้วก็อยู่สูงครับ อันนี้เป็นมิมนะครับหังนี่ หังใหญ่นะครับ หัวน้ำก็น่าสีใหญ่ครับ รังใหญ่มากเลย กรรไกรกับบ่ค่อยสมประกอบปานใดครับ สั่งมาอยู่นะครับ สั่งจากพี่ฟุกกรรไกรเหล็กนะครับ น่าจะถึงพรุ่งนี้วันกับมือนี้นะครับ เพราะเพิ่นเพิ่งส่งมาให้เมื่อวานนี้นะครับ จะรอรับโทรศัพท์นะครับ กลัวหายครับ ก็เลยต้องตัดครับกรรไกรก็เป็นกรรไกรด้ามพลาสติกนะครับ มันละ อ่อนครับ ตัด กับบ่คมครับ ที่ผมตัดประจำตัวก้อนนี่ก็ดีอยู่นะครับ แต่ว่ามัน ใส่แล้วมันหงุดหงิดครับ เวลามันหักแล้วมัน เฮ็ดให้เราเสียเวลาดีๆนี่ครับ มีกรรไกรคมๆแบบ ตัดง่ายๆก็ คงบ่ ใส่เวลาโดนครับ อันนี้ตัด อันใหญ่เนี่ยก็บ่ค่อยเข้านะครับ รอ หลับอยู่นะครับ ยังไม่ทันเห็นหัวหน้านะครับแต่ว่าเฮ็ดอุ่งปุ้งอยู่นะครับ มองว่าสิปิดตาบ่นะครับ ยังไม่ทันโดนควันโดนใดนะครับนี่ บินออกมาแล้วครับ ไฟแช็กเราอยู่ไหน นี่นะไฟแช็ก มือหนึ่งถือโทรศัพท์มือหนึ่ง ถ่ายนะครับ ลมก็แรงนะครับ ว่าที่ไปขึ้นเพิงครั้งหนึ่งก็ เมื่อกี้ดิ มันก็โถน้ำไปหว่านปุ๋ยนะครับ อยากหาอยู่นะครับแต่ว่ามัน เวลามีจำกัดครับ เวลาบ่มีงานกับบ่มีเลยนะครับ เวลางานเข้าก็เยอะนะครับ ไม่รู้จะเอาอันไหนก่อนนะครับ เพิงก็หลายครั้งนะครับ ยังไม่ทันได้ขึ้นครับ เพิงมีคนสี่เป่ามาก็มีหาเจอเองก็มีนะครับ ยังบ่ทันได้ ว่างนะครับ แต่ผมบ่ขึ้นสูงแน่นอนครับ ต่ำๆผมจัดครับ เกิน15 เมตรผมเบาเลยนะครับเพิงนะครับ ที่เห็นไว้เมื่อกี้นี่2 หังน่าจะ30 เมตรได้นะครับ ต้นหนึ่งต้องใส่ถอยแหละครับ แต่ถอยก็มีอยู่ครับลุงหนู แกส่งมาให้นะครับ มันเป็นพานเพิงจาก โคราชนะครับปากช่องนะครับ ผ่านพึ่งพงทาซานประแดกครับมันส่งมาให้นะครับ สวัสดี FC หลายคนหลายท่านเลยนะครับ ลมก็แห้งนะครับ เฮ้ยตัดยากตัดยากนะครับกันไก่ครับ กันไก่มันคมพร้อมแล้วครับ กันไก่ของผมนี่กลับขาวเดี่ยวกิ่งซ้ำนี่สบายมากเลยนะครับ โอ้ยดีด ดีแล้วครับบ่ดีดโดนหัวน้ำนะครับ แตกอีกแล้วนะครับ ไฟกับจุดบ่ติดนะครับ ยองหัวผมแล้วครับ บ่ได้ใส่หน้ากากเลยนะครับ เดี๋ยวจุดควันใส่อีกนิดนึงครับมันล้มครับจุดบ่ค่อยติดนะครับ หยุมหัวผมอยู่ตอนนี้นะครับ โอ้ย ติดที่ลูก เอาใจยากครับ สวัสดี ทางช่อง YouTube 14 ท่านเลยนะครับ ผมก็จำว่าได้แล้วนะครับว่ามีไผติดตามผมแน่นะครับที่แน่ๆคือพี่นุ่มบันโคกนะครับ แล้วก็ FC แถวบ้านนะครับ เพิ่นให้เกียรติกับผมก็ขอ ขอบคุณเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับ เห็นหัวน้ำนะครับปิดตาสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ เป็นไงพอสมควรครับ โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นครับ หัวน้ำน่าจะเกือบกิโลนะครับหัวนี่ สำหรับนิ่มผมจะว่าคั้นน้ำนะครับผมจะขายรังสดๆนะครับ เป็นหังว่ากันไปเลยครับหังละบ่แพงหรอกครับ100 กว่าบาทนี่แหละครับ หังลักษณะนี้นะครับ ตัดยังไงล่ะทีนี้ มันกิ่งใหญ่นะครับ กรรไกรก็ เมื่อวานนี่ก็ไปอยู่นะครับพาจากแม่ไปหาหมอแล้วก็ บ๊ายบายนะครับกลับฮอดบ้าน3 โมงนะครับไปตัดนิ่มให้พี่ต้อมนะครับ ทั้ง คุยกกสังนะครับเด็ดนิ่ม4 หัง 5 หังนะครับ ครับ ได้ลงมาเป็นทีเรียบร้อยนะครับใหญ่มากเลยนะครับหัวน้ำครับ ตัดค้อนมาสั่นเกินนะครับเพราะมันมาสั่นเกินนะครับมัน ใหญ่จริงๆครับเดี๋ยวข้อแม่ออก ว้าว ก็ยังไม่เต็มที่นะครับแต่ก็ถือว่าโอเคครับหัวน้ำหัวนี่นะครับ นี่นะครับ ปัดออกแล้วก็จะประมาณนี้ครับกลับบ้านครับ ไม่ใส่ถุงนะครับจะหิวไปยังซี่เลยนะครับ มีคนซื้อผมก็ขายนะครับ ไปว่านปุ๋ยต่อนะครับ สำหรับเพิงหลวง ผมจะมาจัดวันหลังครับ2 หลังใหญ่มากครับรับรองว่า2 หลังนี่มี20แน่นอนครับ มันถ่าย กล้องซูมมาถึงนะครับกล้องโทรศัพท์ครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับช่องไพศาลสุรขันธ์ครับ ขอบคุณครับ